ภูมิศาสตร์การเมืองที่ซับซ้อนและเข้มข้นขึ้น ท่ามกลางการผลัดเปลี่ยนผู้นำของประเทศในเอเชียตะวันออก เป็นที่จับตามองของประชาคมโลก เนื่องจากเป็นภูมิภาคที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกในตอนนี้ นักวิชาการมองว่าความเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆ มีความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน โดยเฉพาะระหว่างประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างจีน ญี่ปุ่น และสหรัฐ
ประเทศไทยก็เป็นประเทศสำคัญในอาเซียน และอาเซียนโดยรวมเนี่ยก็มีความสำคัญกับประเทศไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่นเกาหลีหรือแม้แต่สหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันก็จะย้ายศูนย์มามีศูนย์กลางอยู่ที่เอเชียมากขึ้น เอเชียจะเป็น engine of growth โดยมีหัวขบวนอยู่ที่จีนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอินเดีย แล้วอาเซียนก็ไม่ใช่เขตเศรษฐกิจเล็กๆนะครับประชากรก็ 600 ล้านคนนะครับแล้ว GDP ก็ ไม่เบาเหมือนกันนะครับ2ล้านล้านราวๆนี้นะครับก็เป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญ เพราะฉะนั้นทุกชาติก็ย่อมที่จะเห็นอาเซียนมีความสำคัญ
ไทยดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ให้ความสำคัญกับประเทศมหาอำนาจ โดยการเกี่ยวพันอย่างสมดุล หรือ Balance Engagement ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญต่อภูมิภาค
คำว่า balance engagement ไม่ได้หมายความว่านะครับเราจะอยู่ห่างจากประเทศมหาอำนาจเท่ากัน หรือในภาษาอังกฤษใช้คำว่า equidistant ไม่ใช่นะครับ balance engagement ก็คือเราจะเกี่ยวพันอย่างเข้มข้น แล้วก็มีความใกล้ชิดนะครับ มีความเกี่ยวพันอย่างเข้มข้น แล้วก็มีความใกล้ชิดกับมหาอำนาจทั้งหลายนะครับ โดยไม่เข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ แต่นะครับ ร่วมมือกับทุกๆฝ่ายนะครับ ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นบทบาทที่สำคัญนะครับ เพราะว่า สิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือเราต้องการนะครับ ให้ภูมิภาคนี้นะครับยังคงเติบโตต่อไปนะครับ
จีนในขณะนี้เน้นนโยบายการบริโภคภายในประเทศ และลดการพึ่งพาการส่งออกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ประเทศที่กำลังกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุในอีกไม่นาน และเศรษฐกิจโลกที่ยังชะลอตัว จีนจึงต้องเร่งการกระชับความเชื่อมโยงกับอาเซียน เพื่อพยุงให้ขนาดเศรษฐกิจโตอย่างน้อย 7% การกลับมาของนายชินโซ อาเบะสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นในครั้งนี้ นักวิชาการมองว่าเป็นการตั้งใจกลับมาในระยะยาว โดยมุ่งหวังที่จะเพิ่มความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ในประเทศอาเซียน โดยมีไทยเป็นตัวเชื่อม และเมียนมาเป็นประตูด่านสุดท้าย เนื่องจากเพิ่งเปิดประเทศ นอกจากนี้ผลกระทบจากปัญหาข้อพิพาททางทะเลกับจีน ทำให้ญี่ปุ่นรู้ว่าจะต้องกระจายความเสี่ยง โดยการกระจายตลาดการลงทุนและฐานการผลิต ซึ่งอาเซียนคือแหล่งการลงทุนต่อไป ในส่วนของเกาหลีใต้ที่นำโดยนโยบายเศรษฐกิจที่มุ่งผลักดันความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลปาร์ค กึนเฮ ว่าที่ประธานาธิบดีหญิงคนแรก อาเซียนสามารถตอบโจทย์เกาหลีใต้ได้อย่างมาก เพราะมีขนาดประเทศและเศรษฐกิจที่ใกล้เคียงกัน อีกทั้งยังมีแรงงานราคาถูกที่เกาหลีใต้ได้ไปลงทุนที่ประเทศกัมพูชา และส่งผลให้ราคาที่ดินในพนมเปญพุ่งสูงขึ้น
การลงทุนของเกาหลีใต้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีทิศทางชัดเจน คือบริษัทขนาดใหญ่แชโบลต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ ย้ายฐานการผลิตมาเป็นชิ้นเป็นอันส่วนใหญ่ก็ยังปักหลักใน เกาหลีใต้อยู่นะฮะแล้วจะย้ายไปบ้างก็ในจีนในอะไรพวกนี้นะฮะไม่ได้มาที่เราส่วนที่มาที่เราเนี่ยจะเป็นลักษณะบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กทั้งสิ้นนะฮะระดับ S ระดับ M อะไรพวกนี้นะครับแล้วพวกนี้ก็จะมาเพื่อมาหาประโยชน์จากต้นทุนราคาถูกนอกจากค่าแรงแล้วก็ที่ดินหรือว่า ต้นทุนอื่นๆเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็นการลงทุนที่อ่อนไหว ย้ายที่ง่ายขี้ตกใจขวัญอ่อน
นักวิชาการเชื่อว่าประเทศไทยอยู่ในบริบทที่จะแสดงบทบาทอะไรได้ เพียงแต่ผู้ที่ทำหน้าที่ทางการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นระดับรัฐมนตรีหรือผู้ปฏิบัติการ จะตระหนักถึงความซับซ้อนของปัญหาทางการเมืองเหล่านี้มากน้อยเพียงใด และมียุทธศาสตร์อย่างไรในการดำเนินการ จุรวี กิติศิลป์ ทีมข่าว AEC Today รายงาน